สวัสดีค่ะ Nam English ภาษาอังกฤษท่องเที่ยว มารู้จักอักษรในภาษาอังกฤษกัน มี ยี่สิบหก ตัวเป็นสระ ห้า ตัวเป็นทั้งพยัญชนะและสระ หนึ่งตัว
Alright, alright, alright.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z สระหกตัวได้แก่ A E I O U Y พยัญชนะและสระหนึ่งตัวได้แก่ Y เราทุกคนมีบางสิ่งในตัวที่น่าภูมิใจเสมอ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่นะคะ